นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่าน วันนี้เราจะขอเชิญชวนสหายธรรมทุกท่าน มากล่าวเล่าประวัติ ถึงวัดประจำรัชกาลที่สาม คือวัดราชโอรสสารามราชวรมหาวิหาร วัดประจำรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเมื่อคลิปก่อนๆเราได้กล่าวเล่าถึงประวัติของวัดเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และวัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร คือวัดประจำรัชกาลที่สอง พระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ แล้วก็วันนี้นะเป็นวัดประจำของรัชกาลที่สามนะคะ วัดราชโอรสสารามราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นประจำรัชกาลที่สามของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บางคนอาจคิดว่าเป็นวัดราชนัดดาราม ราชวรวิหาร เนื่องจากมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ อยู่ตรงบริเวณลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์ใกล้ๆกับวัดราชนัดดาราม แต่จริงๆแล้ว วัดประจำรัชกาลที่สามคือ วัดราชโอรสสาราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดราชโอรสสาราม หรือวัดราชโอรส วัดราชโอรสสาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ มีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ คือเป็นวัดราชที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานีเดิมเรียกว่า วัดจอมทองบ้าง วัดเจ้าทองบ้าง หรือวัดกองทอง บางมูลเหตุที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงสถาปนาวัดราชโอรสสารามนั้นสืบเนื่องจากบริเวณนี้เป็นนิวาสถานของพระประยุรญาติข้างฝ่ายพระบรมราชชนนีของพระองค์ คือกรมสมเด็จพระศรีสุราลัยเจ้าจอมมารดาเรียม พระสนมเอกในรัชกาลที่สอง ธิดาของพระยานนทบุรีศรีมหาอุทยาน บุญจันทร์ ซึ่งมีจวนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นที่ตั้งวัดเฉลิมพระเกียรติในปัจจุบัน กับคุณหญิงเพ็ง ซึ่งเป็นธิดาของพระยาราชวังสรรหวัง บ้านอยู่ข้างวัดหงส์รัตนาราม หรือท่านชู ท่านชูนี้เป็นพระไปยิกายายทวดของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว กล่าวกันว่า เป็นธิดาของคฤหบดีชาวสวน มีนิวาสถานอยู่แถววัดหนัง ซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของวัดจอมทอง โดยมีคลองบางหว้าคั่นอยู่บริเวณสองฟากคลองด่าน และคลองบางหว้า ซึ่งมีวัดอยู่สามวัดคือ วัดจอมทอง วัดหนัง และวัดนางนอง จึงมีพวกชาวสวน ผู้เป็นวงศาคณาญาติของท่านชูอยู่จำนวนมาก และกล่าวได้ว่าบุคคลเหล่านี้ ล้วนเป็นพระประยูรญาติข้างฝ่ายพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งสิ้น ความเป็นมาและชื่อวัด วัดราชโอรสสารามราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาก่อนสร้างกรุงเทพมหานคร เดิมชื่อวัดจอมทอง ต่อมาพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม เนื่องจากเมื่อครั้งที่ทรงยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่ด่านเจดีย์สามองค์กาญจนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสาม เมื่อกระบวนทัพเรือมาถึงวัดจอมทองฝั่งธนบุรี ทรงหยุดพักและทำพิธี เบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยสงคราม พร้อมทรงอธิษฐานขอให้การไปราชการทัพครั้งนี้ได้ชัยชนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีทัพพม่ายกมา พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดจอมทองใหม่ และถวายเป็นพระอารามหลวงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชโอรส ซึ่งหมายถึงพระราชโอรสคือกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามในกรุงรัตนโกสินทร์ พระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตร พระประธานในพระอุโบสถ วัดราชโอรสสารามราชวรมหาวิหาร เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เป็นพระประธานปางสมาธิ ที่ฐานพระประธานเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมราชสรีรางคารของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม พระพุทธไสยาสน์ นาชนิน ชินสักยะบรมสมเด็จสรรเพชญพุทธบพิตร เป็นพุทธไสยาสน์ปูนปั้นรัชกาลที่สี่ทรงถวายพระนามว่า พระพุทธไสยาสน์นาชนิน ชินสักยะบรมสมเด็จสรรเพชญพุทธบพิตร เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีสัดส่วนงดงามมาก มีความยาวจากพระบาทถึงเปลวพระรัศมีได้ถึง ยี่สิบ เมตร สูง หก เมตร พระเขนยสี่เหลี่ยมได้พระเศียรซ้อนเจ็ด พระเขนยลงรักปิดทองประดับกระจกสี ฐานชุกชีประดับลวดลายสวยงาม ชั้นบนประดับปูนปั้น ลายกลีบบัวลวนกลีบยาวตัดกระจกสีสวยงาม พระพุทธชัยสิทธิ์ธรรมนาถพระประธานในศาลาการประเรียน เป็นพระพุทธรูปปั้นถือตาลปัตร ปางประธานพระธรรมเทศนา นอกจากนี้ภายในศาลาการประเรียนยังเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองสลักจากหิน อันมีลักษณะคล้ายๆกับที่อยู่ในพระมณฑปพระพุทธบาทจำลองของวัดอรุณราชวราราม แม้ว่าสถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้างต่างๆในวัดราชโอรสแห่งนี้จะเป็นศิลปะแบบจีน ซึ่งเป็นศิลปะแบบพระราชนิยมของรัชกาลที่สาม เกือบแทบทั้งหมด แต่ยังคงคุณค่าของความเป็นวัดไทยได้อย่างงดงาม และถือเป็นมรดกอันสำคัญชิ้นหนึ่งของแผ่นดินไทย พระวิหารพระพุทธไสยาสน์มีอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่า พระวิหารพระนอน ตั้งอยู่ด้านหลังพระอุโบสถในเขตกำแพงแก้ว เช่นเดียวกัน แต่พระวิหารมีกำแพงแก้วล้อมรอบโดยเฉพาะอีกชั้นหนึ่ง เป็นพระวิหารขนาดใหญ่ ไม่เพียงเฉพาะพระอุโบสถเท่านั้น แต่พระวิหารพระนอนก็มีศิลปะแบบจีนอันโดดเด่นเช่นกัน ตรงที่ประตูทางเข้าสู่พระระเบียงนั้นเจาะเป็นช่องกลมเหมือนประตูจีน ซึ่งเชื่อกันว่าจะเป็นสิ่งที่นำความดีงามให้แก่ผู้ที่ผ่านประตูนี้เข้ามา ครั้นเมื่อเข้าไปด้านในแล้ว บริเวณบันไดทางขึ้นพระวิหาร มีแผงกระเบื้องเคลือบกังไสแบบจีน ภายในมีตุ๊กตาที่แสดงถึงเรื่องราวต่างๆ และภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ปูนปั้นรัชกาลที่สี่ทรงถวายพระนามว่า พระพุทธไสยาสน์นาชนิน ชินสักยะบรมสมเด็จสรรเพชญพุทธบพิตร เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่มีสัดส่วนงดงามมาก วัดความยาวจากพระบาทถึงเปลวพระรัศมีได้ถึง ยี่สิบ เมตร สูง หก เมตร โดยรอบลานพระวิหาร มีหมู่พระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสองประดิษฐานอยู่สามสิบสององค์ ที่ผนังด้านนอกพระระเบียงของพระวิหาร พระพุทธไสยาสน์ มีแผ่นหินอ่อนจารึกตำรายาแผนโบราณ และตำราหมอนวดติดไว้เป็นระยะระยะ รอบพระระเบียงทั้งสี่ด้าน จำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง แผ่น โดยพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่สาม ที่ทรงอยากให้ราษฎรและผู้ที่เข้ามากราบนมัสการสักการะพระพุทธไสยาสน์ได้ทราบรายละเอียด ตำรายาแผนโบราณและตำราหมอนวดแผนโบราณ ที่จารึกไว้บนแผ่นหินอ่อนทั้ง เก้าสิบสอง แผ่น โดยพระประสงค์ของพระองค์ท่าน และนี่คือประวัติโดยย่อของวัดราชโอรสาราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำของรัชกาลที่สาม คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในกรุงรัตนโกสินทร์ และนี่คือเรื่องราวต่างๆที่เราได้นำมาเล่าให้สหายธรรมได้รับฟังกัน ถึงวัดประจำรัชกาลที่สาม คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สหายธรรมเคยไปกราบนมัสการและไปชื่นชมสถาปัตยกรรมอันสวยงามแบบจีนโบราณกันมาหรือยังคะ และที่สำคัญ องค์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงทำตำราจีนแบบโบราณและตำรานวดแผนไทยโบราณไว้ที่แผ่นหินอ่อนถึง เก้าสิบสอง แผ่น ถ้าเราได้ไปกราบนมัสการ แล้วเราก็จะได้ดูตำรายาแผนโบราณที่พระองค์ได้ทรงเขียนแล้วก็ประดิษฐ์ไว้นะคะ ที่แผ่นหินอ่อน เก้าสิบสอง แผ่นด้วยกัน เที่ยวเมืองไทยไปให้ทั่วไปให้ถึงนะคะ สหายธรรมทั้งหลายนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสหายธรรมทุกท่านด้วย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในการรับฟังประวัติต่างๆ ที่ช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงได้นำมากล่าวเล่าให้ท่านฟังกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ และขอให้มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้บุญรักษา ขอให้เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีทรัพย์สินเนืองนอง ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา ขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงา ประสิทธิลาภาพระวันตุเต สาธุ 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 อนุโมทามิ และขอกราบขอบพระคุณสหายธรรม และสหายสายอากาศทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ที่ทุกท่านได้กรุณาเมตตากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงมาโดยตลอด ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ